ความสุขเปี่ยมล้นของน้องกวิน ดูได้จากรอยยิ้ม อยู่กับพ่อกรก็อบอุ่นแบบหนึ่ง อยู่กับแม่ก็ละมุนไปอีกแบบ นับวันยิ่งโตยิ่งมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ จริงๆเลย หนุ่มน้อยน้องกวิน